ครับ สวัสดีครับ ชื่อนะครับ เวทนะครับ ณรงค์เวทนาโตนดครับ ภูมิลำเนานะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้าง มีอันจะกินน้อยนะครับ มีก็กินนะครับ ไม่มีก็ไม่กินนะครับ เรียกได้ว่าหาเลี้ยงตัวเองตั้งแต่เล็กนะครับ
อืม
เริ่มแรกนะครับ ผมชีวิตตั้งแต่เล็กนะครับ ค่อนข้างที่จะหาเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่เล็กนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยเป็นลูกชายคนกลางนะครับ ต้องมีความรับผิดชอบนะครับ ทั้งพ่อแม่นะครับ ทั้งครอบครัวของของเราเองนะปัจจุบันนะครับ ซึ่งภาระหน้าที่คือเราจะทำอย่างไรก็ได้นะครับ ให้ครอบครัวเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ การเริ่มต้นการทำงานนะครับ ในส่วนตัวของผมนะครับ อาจจะเริ่มเรียกได้ว่างานรับจ้างทุกอย่างนะครับ
อืมครับ
งานรับจ้างที่เรียกว่าได้ค่าตอบแทนมาเป็นเงินนะครับ ผมเรียนรู้ตั้งแต่เล็กนะครับ ออย่างที่ท่านออย่างที่คุณบีมได้พูดไปนะครับ ผมเป็นคนต่างจังหวัด คนกำแพงเพชรนะครับ กำแพงเพชรขึ้นชื่อคืออ้อยใช่ไหมครับ เรียนรู้เรื่องของการรับจ้างตั้งแต่ตัดอ้อยนะครับ
อืม ครับ
ช่วงปิดเทอมนะครับ มาทำเรื่องของการก่อสร้างนะครับ ตึกใหญ่ ๆ หรือว่าบ้านตึกที่มีผู้ว่าจ้างไปจ้าง แล้วก็มาเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตนะครับ จากการก่อสร้างนะครับ ก็พลิกผันตัวเองนะครับ มาเรียนรู้เรื่องของงานโรงงานนะครับ ก็
สบายขึ้นนิดนึง
ใช่ครับก็คือเหมือนกับว่า
<laughs> สบายขึ้นนิดนึง ครับ
อาจจะอยู่ร่มบ้าง อยู่แดดบ้าง
เออ
แต่ก็ดีกว่าจุดเดิมนะครับ
ครับ
ผมมีแนวคิดอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าการใช้ชีวิตนะครับ วันแรกนะครับที่ผมได้สัมผัสงานใด ๆ ก็ตามนะครับ ผมจะใช้ระยะเวลาประมาณแค่ไม่เกินสองปีนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเบื่องานนะครับ
อืม
เรารู้แล้วว่าคำตอบที่เราได้คนที่ทำงานมาก่อนเรานะครับ มีคุณภาพชีวิตแบบไหนในวันที่ท่านอายุมากขึ้น
อืม
แล้วเราก็กลับมาถามตัวเราเองครับว่าเรานะครับอยากมีคุณภาพชีวิตแบบนั้นไหมคำตอบก็คือไม่ต้องตอบครับ ตอบโดยประโยคคำถามที่เราถามตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
ใช้ระยะเวลาไม่เกินสองปีในแต่ละงานครับ
ครับ
จับพลัดจับผลูครับ มีโอกาสได้มารับใช้ชาติเป็นเวลาสองปีนะครับ
อืม
ช่วงเข้ามารับใช้ชาตินะครับ เราก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆนะครับก็มีเวลาทบทวนชีวิต กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลัง ดูการถ่ายทอดหรือว่าดู วิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆที่อยู่ในรั้วรั้ว การรับใช้ชาติเหมือนกันทุกวันนี้ก็ยังคบหากันเป็นเพื่อนมาณณวันนี้นะครับ
อืม
พอจบจากใน รั้ว การรักชาติการรักษาแผ่นดินการรับใช้ชาติเสร็จปุ๊บกลับมาก็มาตั้งต้นชีวิตใหม่ครับว่าเราจะกลับมาทำงานจุดเดิมอีกไหม
ครับ
นะครับคำตอบก็คือเหมือนเดิมครับ เราจะไม่กลับมาจุดเดิมเราก็ค้นหาในเส้นทางต่อมาครับ เรื่องของอ่าทีนี้มาขึ้นห้างแล้วครับ
อืม
อยากมาอยู่ห้องแอร์กับเขาบ้างก็เป็นพนักงานนะครับตามห้างร้านต่างๆแล้ว
อา ครับ
ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับเราก็ได้พบปะผู้คนที่มีอาชีพสาขาอาชีพที่มากขึ้นจากแล้วเราก็กลับมาถามตัวเราเองอีกว่า
อืม
แล้วจุดที่เรามาถึงณตอนนั้นเนี่ยเราพอใจหรือยัง
ครับ
คำตอบที่ได้ก็คือเหมือนเดิมครับ เราต้องไปต่อเพราะนั้นการเดินทางของชีวิตของผมนะครับค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลง
อืม
จากขั้วบวกมาขั้วลบขั้วลบมาขั้วบวกแต่แต่ไม่สนว่าจะเป็นขั้วบวกหรือขั้วลบ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณภาพชีวิตที่ดีกว่าผมพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะสร้างคุณภาพชีวิตให้กับครอบครัวให้กับคนที่เรารักเพราะนั้น ตอนที่ผมตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของการตัดสินใจก็คือสิ่งที่พกพามาจากบ้าน เราอยากมาพบเรื่องของความสุขเรื่องของการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์นะครับการใช้ชีวิตที่มีคุณภาพเราอยากกินอะไรกินเราอยากใช้ชีวิตแบบไหนเราอยากดูหนังฟังเพลงเราอยากพบเพื่อนแบบไหนเราอยากใช้ชีวิตแบบไหนนั่นคือคำตอบของเราเหมือนกับหลายๆท่านนะครับที่ กำลังนั่งฟังนั่งชมอยู่นะตอนนี้นะครับว่าณเวลาเวลาหนึ่งเราจะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตเรา อาจจะมาจากเพื่อนนะครับอาจจะมาจากคนที่เรารู้จักบางทีแค่คนเดินผ่าน ผมนะครับไม่เคยที่จะปล่อยโอกาสที่เขามาแนะนำหรือว่าชักจูงเรานะครับแต่เราไม่ใช่เป็นอะไรที่แบบชักจูงง่ายๆนะครับวงจรชีวิตเปลี่ยนอีกแล้วครับ
ครับ
บรรจุเข้าเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลนะครับ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ ก็ พอได้เข้ามานะครับตอนนั้นเป้าหมายชีวิตนะครับการคัดเลือกของผม การกรองจากงานที่เรานะครับได้ไปสมัครจากหลายๆที่ สิ่งแรกที่เราตัดสินใจคือ นะครับ สิทธิ์ในการที่ครอบครัวหรือว่าคนที่เรารักหมายถึงพ่อแม่
อืม ครับ
ลูกเมียนะครับภรรยาที่จะได้รับสิทธิ์ในการที่เราเข้าทำงาน
อืมอันนี้เราอันนี้เหตุผลเลยที่เราอยากจะเข้าในวงการ
นั่นคือเหตุผลหลัก ครับ ตัดสินใจเข้ามาดูแลสุขภาพคนอื่นก่อน
อืม
แล้ว มันก็ใช้ระยะเวลาในการ ทำงานในการเรียนรู้งานในการฝึกฝนตัวเองนะครับการปรับเปลี่ยน พฤติกรรมหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องมาดูแลซึ่งคนนะครับการการที่เราดูแลคนอื่น ซึ่งเป็นอะไรที่ถ้าบางท่านจะบอกว่า ยากก็ยากนะครับ
ครับ
ถ้าจะบอกว่าง่ายก็ง่ายแต่มันมีเป้าหมายหนึ่งครับว่าเรานะครับต้องการอะไรในสิ่งที่เราเรียนรู้งานนะงานนั้น
ครับ อืม
พอเราได้ได้ดูแลได้ ดูแลสุขภาพคนอื่นสุดท้ายครับก็มายูมาย้อนดูตัวเองนะครับว่าการที่เราทำอยู่ทุกวันนี้
ครับ
มันเสี่ยงไหม นะครับเกิดภาวะเสี่ยงไหมเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับ
อืม ครับ
ตอนนั้นนะครับอยู่ในช่วงของการที่ว่าผมได้เปิดโลกทัศน์แบบ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตเกิดการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตเลยนะครับ
อืม
ตอนที่ผมได้เจอแฟนนะครับเรานะครับต่างมีเป้าหมายเดียวกันว่า
อืม
ตอนนั้นผมได้เข้าสู่วงการของเครือข่ายเรียกว่าการแนะนำยังทำอยู่ครับ
อ๋อ งานประจำเจ้าหน้าที่พยาบาลนั้นทำอยู่ไหมครับ ยังทำอยู่ อะ ตอนนี้ก็เปิดมุมมองเริ่มก้าวเข้ามา network แล้วนะครับ
ใช่ ตอนนั้นครับต่างคนต่างเปิดมุมมองต่างดูแล ทำความรู้จักกันทำ เหมือนกับว่าเราเราเริ่มทำความรู้จักแล้วเรามีความคิดที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือ
ครับ
การที่เราทำงานประจำอยู่ทุกวันนี้นะครับซึ่งเป็นรายได้กระเป๋าเดียวนะครับ
อืม
เราก็ อาศัยช่วงเวลาที่เราทำงานอยู่ อยู่ที่ ในโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
เราก็มาปรึกษากันว่าส่วนตัวแฟนนะครับทำอยู่อีกบริษัทหนึ่งนะครับเรียกว่าค่ายยักษ์ใหญ่นะครับผมตอนนั้นก็ทำอยู่อีกบริษัทหนึ่ง
อืม
เอาเรียกง่ายๆว่าต่างคน
เป็นมนุษย์เงินเดือนทั้ง ทั้งคู่เลย
ใช่เป็นมนุษย์เงินเดือนกันทั้งคู่แล้วก็มีงานอดิเรกมีงานที่หลังจากการการทำงานนะครับ
ครับ
อยากหารายได้เพิ่มแล้วก็มาจับธุรกิจเข้าสู่วงการทำให้เปิดโลกทัศน์ของเราแบบ
อืม
ในโลกนี้ ในในที่ที่เรายังไม่เคยรู้จักมีงานประเภทแบบนี้ด้วยหรือ
ครับ อา
อ่าด้วยเราแบบประสบการณ์น้อย
อา เพิ่งเริ่ม
อ่าเพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่มแล้วก็อ่าความรู้ก็ยังนิดหน่อยนะครับ
เพิ่งเริ่ม ครับ อืม
การเรียนรู้ก็ยังไม่มากพอนะครับการที่เราอ่ากำลังไฟแรงๆกับการตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างที่เราจะไปอ่าบอกต่อนะครับกับโอกาสดีๆกับ เพื่อนๆหรือว่าคนที่เรารักหรือว่าจะส่งมอบโอกาสเนี่ยครับมันซึ่งขาดประสบการณ์อันที่แบบเราต้องเรียนรู้เพิ่มแบบมากๆนะครับ
อืม
พอเราประสบการณ์น้อยการไปไปการไปพูดนะครับการไป เสนอหรือว่าไปให้โอกาสคนเนี่ยบางคนนะครับเขา เราตัดสินใจแล้วว่าสิ่งที่เราตัดสินใจมาเนี่ยมันดีที่สุดแล้วในมุมมองของเรานะครับแต่บางท่านนะครับบางคนเขาอาจจะไม่ได้ต้องการในช่วงเวลานั้น
อืม
เราก็ กลับมาเรียนรู้เพิ่มเราก็คือตอนนั้นกว่าจะ เรียนรู้แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานนะครับในด้านของ เครือข่ายหรือว่าในการแบ่งปันนะครับโอกาสให้กับเพื่อนๆที่ พี่ๆน้องๆนะครับที่เรารู้จักเนี่ย ขาดประสบการณ์ สิ่งที่ได้ก็คือแรกๆนะครับประสบความสำเร็จถามว่ามากไหมก็ในระดับแบบเอาเรียกว่าระดับต้นๆแต่นะครับรายได้ตรงนั้นมากกว่างานประจำนะครับหลังจากนั้นนะครับการทำการทำธุรกิจเนี่ยเราก็เริ่มมีประสบการณ์มากขึ้น
ครับ อา
นะก็ได้มีการตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงอีกนะครับในเรื่องของ องค์ประกอบในการที่เราจะ ทำให้การตัดสินใจของเรานั้นนะดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ
นะครับ ซึ่ง ตัว product หรือว่าผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างก็จะมาครอบคลุมมากขึ้น
อืม
ก็กลับกลายเป็นการ ขาย concept และ ขาย concept ในการ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแบบเปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายรับเปลี่ยนที่ซื้อว่างงั้นนะครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่มีตั้งแต่หัวจรดเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับคือกลับกลายเป็นว่าเราเรามาเรามาขายในเรื่องของการเปลี่ยน concept การใช้ชีวิต
อืม
การเปลี่ยนที่ซื้อเปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายรับอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งบริษัทนั้นก็ถือได้ว่า เรียกได้ว่าเป็นบริษัทที่ เรา ตั้งหลักปักฐานนะครับใช้ชีวิตมาแล้วก็มีรายได้แบบ แล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับมีองค์กรที่พอสมควรครับ
อืม
แล้วก็ อยู่มาวันหนึ่งนะครับในช่วงของการที่ เราได้ทำงานนะครับแล้วก็ทำธุรกิจมานะนะตั้งแต่แรก มาช่วงที่ ตอนที่เรามี มีบุตรนะครับ
ครับ
ขึ้นมา
ตอนนี้ก็มีลูกสาวหนึ่งท่านใช่ไหมครับ?
มีลูกสาว มีลูกสาวหนึ่งคนครับ
หนึ่ง คน หนึ่ง คน
พอ มีลูกสาวมาแล้วก็ช่วงเวลานะช่วงเวลาที่มีลูกสาวมาเนี่ยครับก็ได้มานั่งคุยกับเอากับแฟนว่า
อา
เรานะครับจะทำยังไงดีซึ่งเรามี เป้าหมายตรงที่ว่าเราเราเรามีความคิดตรงที่ว่า เราเนี่ยอยากเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง
ครับ
นะครับเพราะว่าสิ่งปลูกฝังความคิดนะครับเราก็ได้เรียนรู้มาแล้วเข้าไปเรียนรู้คอร์สต่างๆนะครับที่เราได้ไปไปไปเรียนในคอร์สต่างๆการที่จิตวิทยาไปคอร์สไปเสียเงินทั้ง
พวกจิตวิทยาเออ
หลักพันนะครับหลายๆครั้งนะครับเพื่อที่จะ up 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 ความรู้ตัวเองนะครับ up ประสบการณ์ตัวเองนะครับในสิ่งที่เราจะใช้ชีวิตต่อแล้วก็เปิดเปิดโอกาสให้กับคนที่มากหน้าหลายตานะครับ
ครับ
ทีนี้ผมก็ได้ตัดสินใจนะครับเลี้ยงลูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นสังเกตครับว่าตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับผมตัดสินใจแล้ว ทำแล้วนะครับ ถ้าตัดสินใจทำหรือว่าจะทำอะไรในบางสิ่งบางอย่าง ผมจะตัดสินใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำจริงจังแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ผมก็เลี้ยงลูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหมือนกัน
อืม
แล้วเป็นช่วงขาลงของธุรกิจด้วยครับ ว่า แล้วก็ให้โอให้ให้เวลานะครับสำหรับลูกที่เกิดมาอย่าง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผมเป็นเอ่อเรียกเรียกได้ว่าใครที่กำลังเป็นพ่อบ้านนะครับ
ครับ
แม่บ้านณตอนนี้ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้เวลาให้ชีวิตลูกได้อย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วเป็นในช่วงขาลงของธุรกิจตัวที่ผมทำอยู่ด้วยนะครับ
อืม มันก็ประจวบเหมาะเลยนะครับ
ใช่แต่วันหนึ่งอะครับ เป็นครั้งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผมมากๆนะครับ
ครับ
ซึ่ง ถ้าไม่มีบุคคลท่านนี้นะครับ แล้วผมเองก็คงไม่ได้รู้จักกับบริษัท World Q นะครับ World Quality of Life นะครับ วันนั้นนะครับ บางท่านนะครับ บางคนนะครับ ที่ที่ฟังอยู่ณตอนนี้นะครับ เขาบอกว่าช่วงชีวิตนะครับ มักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ อยู่สอง อยู่สองอย่าง ของผมนะครับ เข้ามาช่วงของที่ผมอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยพร้อม เนื่องจากว่าในหลายๆเรื่องการเดินทางเอ่ยอะไรเอ่ย แต่เหตุที่เกิดขึ้นกับตัวผม ผมเกิดวิกฤต นะครับ บางท่านอาจจะได้รับโอกาสเหมือนกับที่ผมเคยได้รับมานะครับ แต่ช่วงที่ผมให้ให้เวลากับลูกหรือว่าเรียนเรียนรู้แล้วก็ศึกษาในเรื่องของธุรกิจนะครับ เกิดวิกฤตเกิดขึ้นกับผมก็คือผมมีปัญหาเรื่องของด้านสุขภาพ
อืม
ในช่วงระยะเวลาที่การใช้ชีวิตตั้งแต่ วัยหนุ่มๆวัยละอ่อนมานะครับ
อืม จนถึงตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย บอกได้ไหมฮะ
เดี๋ยว คงไม่ได้ครับ <laughs> อบไว้ก่อนครับ
<laughs> เอาอุบไว้ก่อนใช่ไหมฮะเอาไว้ไว้ให้ไปถ่ายนอกรอบเอง เออ นะฮะ แต่ก็เขาเรียกว่าเป็นวัยที่ ใช้ร่างกายตั้งแต่หนุ่มๆมาเนาะ มันก็ต้องเริ่มมาฟ้องแล้ว
ใช่
เริ่มอาการเริ่มฟ้องแล้ว
ใช่
มันยังไงบ้างครับ
แล้วก็มีโอกาสได้อ่าออกกำลังกายเล่นเทนเล่น
แล้วบางทีเลี้ยงลูกมันการนงการนอนมันก็อาจจะไม่เพียงพอ
เข้าไป ใช่ การนอนทุกอย่างเวลานี้เปลี่ยนแปลงไปหมดเลยครับ
อืม
แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผม เล่นเวทเทรนนิ่ง
อืม
ออกกำลังกายอย่างแบบหนักๆมากๆจนนะครับได้มีโอกาสที่แบบว่า ได้ไปเป็น ไปใช้ชีวิตเป็นนายแบบกับเขาด้วยในช่วงหนึ่งนะครับ
ว้าว นี่ เห็นไหม
ฟิตร่างกายแต่แบบว่าเล่นแบบหนักมาก
ครับคือตอนนั้นเราอยากปั้นหุ่นเลยอืม
เล่นแบบหนักแล้วก็ ใช่ปั้นหุ่นเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เป็นนายแบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับรายได้ก็มีเข้ามาบ้างแต่ทีนี้
ครับ
ในช่วงระยะเวลาตอนที่เราใช้ชีวิตครับ มันก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ร่างกายเราไม่ค่อยขยับนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมคือปัญหาเรื่องสุขภาพ
อืม ครับ
ผมนะครับมีอาการแบบปวดหลัง เส้นตึงนะครับเส้นยึดแล้วก็ปวดตามกล้ามเนื้อนะครับหลายๆท่านอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กแต่สำหรับผมนะครับถ้า
อืม
ผมพูดอย่างนี้นะครับว่าถ้าใครไม่เป็นนะครับถ้าใครไม่สัมผัส ว่าร้อนหรือเย็นยังไงนะครับแต่ถ้าใครที่เป็นนะครับจะจะมองภาพออกว่าความทรมานนะครับเป็นแบบไหน เอาเรียกได้ว่าผมกับแฟนนะครับกับภรรยาเนี่ยสลับกันนวด
อืม
แล้วเป็นหนักถึงขั้นที่ว่าสอง สองปีกว่าครับ ผมมีอาการตึงเส้นแล้วก็ปวดตามแบบที่เราใช้ร่างกายหนักมาแล้วก็เราซึ่งมันเกิดผลนะตอนที่เราแบบร่างกายเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายจนมีผลที่แบบ แล้ววันนั้น อยู่ๆผมก็ให้ลูกสาวตัวน้อยของผมนะครับขึ้นเหยียบ ลงน้ำหนัก
อืม
ตรงบริเวณหลังซึ่งสิ่งที่เป็นสิ่งสิ่งสิ่งที่ผมเป็นเนี่ย เป็นตรงช่วงก้นกบ ลูกโปขึ้นมานะครับเป็นเกือบเท่าลูกมะนาวนะครับถ้าถ้าตอนนี้นะครับลองลองคำคำดูตรงก้นกบของของของเราครับจะมีจุดสองจุด
อืม
ผมนะครับโปขึ้นมาเป็นปูดแบบเป็นลูกได้ชัดเจนเลยครับเป็นเหมือนกระดูกแบบโปขึ้นมานะครับแล้วก็ตามสะบักหลังตามเวลาเราก้มหรือเราทำอะไรเนี่ยต้องค่อยๆแล้วก็เวลานอนนะครับจะขยับพลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยค่อนข้างแบบจะทรมานมาก พอให้ลูกสาวขึ้นเหยียบขึ้นย่ำแต่ก็ไม่แรงมากนะครับพอตอนเช้าขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ร่างกายขยับไปส่งลูกสาวที่โรงเรียนนะครับ
อืม
โอ้โหต้องใช้มือนะครับคุณบีม
ครับ
มันทรมานมากครับต้องใช้มือนะครับ
คือมันเหมือนเป็นการกล้ามเนื้อที่เหมือน
จับที่หลังคารถ ทุกอย่างตึงไปหมดเลยครับซึ่งแบบออกฤทธิ์ออกแบบเต็มสเต็ปมากๆคือปวดแบบขยับค่อนข้างยากมากๆแล้วปวดแบบทรมานฉะนั้น
อืม
คนที่เปิดโอกาสนะครับทำให้ผมได้รู้จักเวอร์คิวเนี่ยต้องขอบคุณท่านนะครับดังๆเลยครับขอ อาจจะท่านผู้ชมนะครับที่ชมอยู่ตอนนี้แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับที่อยู่บริษัทตอนนี้ครับ กดนะครับเก้าเก้าเก้านะครับให้กับท่านอาจารย์สุพรรณนะครับที่เปิดโอกาสครั้งยิ่งใหญ่นะครับให้กับ
อืมครับ
ผมณวันนั้น เชื่อไหมครับว่า ผมได้มีการโทรคุยนะครับกับท่านอาจารย์สุพรรณนะครับท่านก็ส่งนะครับผลิตภัณฑ์ Product โดยที่นะครับไม่ได้คุยเรื่องอะไรต่างๆนะครับเพราะที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ทดลองได้ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับที่ หลายๆอย่างนะครับที่ท่านได้ส่งมาแต่ผลิตภัณฑ์นะครับ ไม่สามารถที่จะ ถึงในระดับที่เราพอใจผมพูดอย่างนี้นะครับ
อืม
พอวันนั้นนะครับ ผมรอสองวันการปวดการที่แบบรอคอยแบบแล้วผมคิดที่จะไปหาหมอเลยด้วยซ้ำนะครับความที่แบบความทรมานความปวดซึ่งปวดร้าวมากถ้าใครที่กำลังเป็นอาการแบบผมเป็นนะครับ เป็นอะไรที่แบบทรมานแล้วคือผมไม่ต้องแบบพูดเยอะเลยแบบคนที่กำลังมีอาการเหล่านี้
ใช่
แบบทรมานมากๆเชื่อไหมครับว่าแค่ผมได้สัมผัส ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับของบริษัทชื่อว่า ครีมนะครับด็อกเตอร์ออย เชื่อไหมครับว่าเช้า วันรุ่งขึ้น หายปวดเป็นปลิดทิ้งเลยครับ
กล้ามเนื้อเป็นก้อนๆเขาเรียกเป็นอะไรนะ เป็น
คำว่าหายปวดจากจากที่เราปวดแบบ
ไม่ใช่กล้ามเนื้อที่เป็นก้อนๆเขาเรียกอะไรนะ
ปวดแบบทรมานมากตอนเช้า
เกร็ง
เราหายปวดแบบ ไม่มีคำ ไม่มีคำว่าปวดหลงเหลือเลยคือโล่งสบาย
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรนะ
แล้วรุ่งเช้าวันนั้นนะครับ
ไม่ใช่เขาเรียกอะไร
ผมก็ได้โทรหานะครับท่านอาจารย์สุพรรณ บอกว่า
มันเป็นอะไรนะ
ครีมตัวนี้นะครับหรือว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้
เขาเรียกเป็นอะไรนะ
เป็นอะไรบ้างยังไงบ้างอะไรยังไงนะครับแล้วก็วันนั้นนะครับได้ ใช้เสียงนะครับคุยโทรศัพท์กัน ถึงเรื่อง อ ความที่ผลิตภัณฑ์
เขาเรียกอะไรตะคริวไม่ใช่
ในเรื่องของบริษัททั้งทั้งเรื่องของอ
ไตไต
ตัวที่ว่า ของตัวเนื้อครีมของ ดรออยนะครับ
ครับ
เราได้หายปวดขนาดนั้นเนี่ยเป็นอะไรพูดแค่สั้นๆนะครับท่านอาจารย์พูดสั้นๆว่า เป็นนวัตกรรมนาโน แล้ว เราก็รู้แค่นั้นแต่การที่รับรู้ข้อมูล ข้อมูลเบื้องต้นนะตอนนั้นก็ทำให้เราตัดสินใจในระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่ตัดสินใจที่แบบมากที่สุดคือแล้วก็รู้สึกแบบ ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ กับ หลายๆบริษัทนะครับหรือว่าทุกๆที่ที่เราเคยเลือกนะครับถือว่าเป็นเครื่องมือเป็นบริษัทที่ เราจะ สามารถเรียกได้ว่า เอามาแบบ เดินแล้วก็ คือทำมาเรื่อยๆจนจนมาถึงจุดที่เราแบบว่าไปต่อไม่ได้ แต่ณวันนั้นนะครับพอได้รู้ว่า บริษัท ของบริษัทเวอร์คิวนะครับมีอะไรบ้างมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง ซึ่งเราเปิดใจกับตัวครีม ในเว็บแรกนะครับที่ผมรู้สึกคือ เรา เป็นผู้ที่ ได้รับโอกาสนะครับ ได้รับ สิ่งที่ท่านได้ยื่นมาให้เรานะครับ เราก็เป็นคนคนหนึ่งที่ไปส่งต่อ โอกาสนั้นให้กับหลายๆคน แต่จุดที่เป็นจุดเด่นเป็นจุดแบบ ที่หลายๆคนนะครับที่หลายๆบริษัทไม่มีคือ หนึ่งนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเรา เป็นนวัตกรรมนาโนนะครับเทคโนโลยีที่ ได้รางวัลเหรียญทองระดับโลกมา แล้วอีกอย่างหนึ่งคือจดสิทธิบัตรเป็นของตัวเอง ผมได้ยินแค่นั้นนะครับ
ครับ
ตัดสินใจแบบณวันนั้นเลยครับว่าเพราะว่าสิ่งที่เราเคยเจอมา เราไม่สามารถที่จะเจอแบบนี้
อืม
แล้วเราก็ไม่เคยเจอแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้รู้วันนั้นทำให้เรา
ครับ
ได้ คิดทุกอย่างนะครับคิดใหม่ทำใหม่ทั้งหมดแล้วก็ในโลกของทุกวันนี้ครับ ทำให้เราได้ ได้มีการแบบเรียกว่าข้อมูลที่ท่านอาจารย์สุพรรณนะครับได้ส่งมาเนี่ย เราก็สามารถเช็คได้ว่าจริงไหม
อืม
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
สามารถเช็คได้พูดไปเช็คไปพูดไปเช็คไปอ๋ออ๋อโอ้โอ้คือแบบรู้ข้อมูลแล้วเรารู้อย่างนั้นแล้ว โอกาสที่มันแบบมากพอแบบ ซึ่งแบบถ้าใครที่ยังมองไม่เห็นโอกาส แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นการที่แบบค้นพบแบบเอาเรียกว่าถ้าทุกคนเข้าใจคือค้นพบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบมหาศาลมากๆนะครับโดยเฉพาะท่านดอกเตอร์ออยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือท่านสามารถไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกมาแล้วได้รางวัลเหรียญทองระดับโลกกับการที่ว่าท่านนะครับเป็นผู้ผลิตเองนะครับแล้วก็
อืม ครับ อืม
เป็นผู้แบบไปบุกเบิกมาสร้างชื่อเสียงระดับโลกแต่เอานะครับ สิ่งที่ท่านทำสิ่งที่ท่านคิดค้นคิดงานวิจัยทั้งหมดนะครับก็มาอยู่ในในส่วนของประเทศไทยของเรา ซึ่งผลิตแล้วก็มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองนะครับหลายๆท่านอาจจะฟังดูว่าเฮ้ยที่อื่นก็มีแหละ
ครับ อืม
แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าตั้งแต่ผมเดินเข้าสู่ในธุรกิจคำว่าเครือข่ายขายตรงนะครับ ถ้าจะหาบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับที่มีองค์ประกอบครบแบบนี้นะครับ หนึ่งนะครับนวัตกรรมเทคโนโลยีนาโน แล้วก็จดสิทธิบัตรเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็มีโรงงานผลิตของตัวเองนะครับ หลายๆท่านนะครับอย่าอย่าฟังผ่านๆนะครับ สิ่งที่มีณเวอร์คิวณตอนนี้นะครับ ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ
อืม
ณวันนี้ผมถึงมั่นใจนะครับว่าบริษัทเวอร์คิวของเรานะครับ สามารถที่จะ ไปสร้างชื่อเสียงในระดับโลกเพราะว่าก็ก็สร้างมาแล้วถูกต้องไหมครับ
ครับ
แล้ววันนี้เราก็ทำแค่ว่าบริษัทเรามีอะไรผลิตภัณฑ์อะไร ซึ่ง ผมใช้ดี ก็แค่บอกต่อในกับ concept ที่แบบหลายๆคนที่แบบอาจจะบางท่านอาจจะเคยทำมาแล้วหรือว่าบางท่านอาจจะยังเฮ้ยกำลังฟังอยู่ว่ากำลังตัดสินใจอยู่กำลังแสวงหาอยู่ท่านใดนะครับที่มีอาการเหมือนผมนะครับหรือว่า มีอาการคล้ายๆกับผมนะปวดตึงทุกอย่างนะครับข้อเข่าเสื่อมอะไรนะครับสามารถเรียกได้ว่าติดต่อมานะครับทางเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะตอนนี้ครับติดต่อมาได้เลยนะครับผมพร้อมยินดีที่ให้คำปรึกษานะครับให้คำปรึกษาโดยที่ว่า
อืม ครับ
มาพูดมาคุยกันก่อนนะครับ
อืม ครับศูนย์
ถ้าใครมีปัญหาเนาะก็สามารถโทรมาปรึกษากันได้นะครับเบอร์ผมนะครับศูนย์
ครับ
แปด หกนะครับ สาม เจ็ด แปด ศูนย์ สอง ห้าแปด
อ่า
ครับ
ครับ ปรากฏอยู่หน้าจอด้วยนะครับ
ผมเรามีความประทับใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของ product แล้วทีเนี้ย การที่เราจะ ทำธุรกิจ ในในบางสิ่งบางอย่างเพราะฉะนั้นการที่จะลงทุนทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับลงทุนมากใช่เป็นความเสี่ยง
ครับ อืม มันก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันเนาะบางที มันเป็นเงินในบัญชีที่เราต้อง ตอนนี้เราจะต้องทำยังไงให้มันต่อยอดได้ละ
ใช่
อ่า
ใช่ครับเพราะฉะนั้น คือไม่ว่าจะลงทุนเยอะลงทุนมากลงลงทุนน้อยลงลงทุนเท่าไหร่ก็ตาม
อืม
สิ่งที่การทำธุรกิจมีเป้าหมายแล้วก็สิ่งที่ต้องการก็คือผลลัพธ์
ครับ
ต้องต้องมากพอ
ครับ
เพราะฉะนั้นในแผนการตลาดของบริษัท เวิร์คิว นะครับเอาเรียกง่ายๆว่าท่านที่กำลังนะครับแสวงหาโอกาส
ครับ
กำลังอยากได้รับโอกาสหรือว่าในช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับ
อยากมีรายได้
จำได้ไหมครับว่าตอนแรกที่ผมบอกว่า
อืม ครับ
เรื่องของครีมด็อกเตอร์ออย
ครับ
นั่นแหละครับผมเปิดใจแค่หลอดแรกแต่การสร้างธุรกิจของบริษัท เวิร์คิว ครับสามารถสร้างธุรกิจได้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็หลอดแรก
อืม คือมันเปิดใจได้อย่างง่ายๆ
สามารถ เปิดใจได้อย่างง่ายๆนะครับลองลองคิดดูง่ายๆครับว่าถ้าวันวันวันข้างหน้าถ้าเราได้มาร่วมจับมือกันมาเดินทางในเรื่องของการไปพูดต่อบอกต่อกับผู้คนที่เรารักหรือว่าคนที่กำลังแสวงหาโอกาสทุกๆบ้านทุกครัวเรือนได้ใช้ได้ทดลองใช้ได้มีครีมนวดติดบ้านไว้บ้านละหลอดละหลอดละหลอดแล้วเราก็เป็นวิถีชีวิตเรามาตั้งแต่แบบรุ่นรุ่นสู่รุ่นมาตั้งแบบ
อืม
โบราณมาแล้วครับภูมิปัญญาคือแบบเรื่องของอ่าเราจะมีอ่าอะไรนะพฤติกรรมที่เรียกว่าการที่แบบการบีบนวดที่แบบเราได้ได้ได้เห็นได้ยินมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเพราะนั้นการสร้างธุรกิจของบริษัท เวิร์คิว ครับเป็นอะไรที่แบบง่ายมากๆถ้าจะมองง่ายๆนะ
คือมัน สอดคล้องกับวิถีคนไทย
ใช่สอดคล้องกับวิถีของ
คนไทยก็ขี้เมื่อยนะฮะใช้ร่างกายบางทีทำงานก็
ถูกต้อง ใช่
มันต้องใช้อยู่แล้วล่ะ ไอ้เรื่องนี้มันเหมือนเป็นของที่มันต้องมีในบ้านนะฮะอืม
ใช่ครับ ใช่เป็นของที่แบบว่าเรียกว่าจำเป็นเลยก็ว่าได้ถ้าใครได้ลองนะครับได้สัมผัสแล้วจะรู้เหมือนอย่างอย่างที่ผมได้สัมผัสนะครับเพราะฉะนั้นในแผนธุรกิจของเรานะครับถ้าคนที่กำลังมองหาโอกาสก็จะบอกว่านี่แหละใช่เลย
ครับ อืม อืม
นะครับแต่ถ้าคนที่ยังมองอะไรไม่เห็นให้ลองเข้ามาศึกษาดูครับว่าแผนธุรกิจของบริษัท เวิร์คิว นะแตกต่างจากหลายๆบริษัทที่ผมเคยทำมาที่ผ่านมานะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเป็นจุดเด่นนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าของเรานะครับเป็นนวัตกรรมนะครับนาโนนะครับงานวิจัยระดับโลกนะครับระดับเหรียญทองนะครับสองคือจดสิทธิบัตรจดสิทธิบัตรเป็นของตัวเองนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมีโรงงานผลิตของตัวเองถามว่าณองค์ประกอบครบครับผมนะครับทำได้ผมเชื่อว่าทุกท่านก็ทำได้เช่นกันครับ